วันนี้ก็ออกมากรีดยางนะครับ ก็มาดูใบยางด้วยนะครับ ใบยางก็เบิดแล้วเลยครับ ลงจากต้นแล้วนะครับ ก็ไปดูใกล้ๆ เลยครับ นี่แหละครับ ใบยางก็ลงหมดต้นแล้วนะครับ ผมคาดไว้อาทิตย์หนึ่งนะครับ ก็บ่ถึงนะ เพราะว่าอากาศเย็นเนาะครับ อากาศเย็นมันก็ลงไวนะ ทีนี้พอมันลงแบบนี้แล้ว มันก็เริ่มป่งแล้วบัดนี้ครับ เริ่มแตกใบอ่อนแล้วบัดนี้ครับ ก็เป็นรุ่นเดียว ก็ถือว่าปลอดภัยเด้อครับ คันเป็นแบบนี้นะ ผมอยากให้ภายในมกราเนี่ยให้ลงจนหมดนั่นแหละครับ ใบนะ มันจึงจะปลอดภัยนะครับ เพราะว่าฝนเดือน 3 มานี้ ใบมันก็สิเริ่มแตกใบอ่อนแล้ว มันก็สิเริ่มแก่แล้วนะครับ ก็ปลอดภัยนะ มันสิบ่เป็นใบด่างนะ ถ้าฝนมาตกใส่ใบมันยังอ่อนนี่หั่น ใบมันอยากหล่นนั่นแหละครับ มันก็เป็นธรรมชาติของต้นยางเนาะครับ วันนี้ก็ขึ้นมาเลาะดูนะ คาดไว้ว่าประมาณ 1 อาทิตย์ใบลงหมดนะครับ แต่มันลงหมดก่อนนะครับ ถ้าอากาศบ่เย็นนี่มันก็บ่ลงไวปานใดนะครับ ในช่วงนี้ก็ยังพอใช้ได้อยู่นะครับ บางต้นก็มันบ่ออกก็เซาไปเลยนะครับ ต้นมันออกก็ออกอยู่นี่แหละครับ ต้นน้อยๆ ก็ได้ครับ ออกก็พอได้ยอดอยู่หั่นแหละครับ ก็กรีดหล่อเลี้ยงไปเรื่อยๆ เนาะครับ 4-5 วันมากรีดหนึ่งครั้งนะครับ 2-3 วันมากรีดหนึ่งครั้งนะครับ ถ้ามีเวลานะ ถ้าขยันนะครับ แต่ว่าสะสมไปนะครับ ขายเดือนละเทื่อเอานะครับ กรีดเลี้ยงไปจนฮอดพู้นแหละครับ ใบมันแก่พู้นแหละครับ คือมันแตกใบอ่อนนี่ มันก็สิเป็นดอกพร้อมหั้นนะครับ ต้นยางนะ สัญชาตญาณนะครับ พอมันป่งใบแล้วก็มีแตกใบอ่อน โอ้ ขอโทษนะครับ แตกใบอ่อนแล้วก็เป็นดอกไปนำนะครับ ถ้าเรากรีดนี่ก็ทำให้ต้นยางเนี่ยมันสิกระตุ้นบ่ให้อันยางมันเป็นหน่วยนะครับ จับลูกนะครับ เพิ่นว่ากรีดผ่าดอกนะครับ มันเป็นดอกแล้วก็กรีดผ่าดอกไปเลยนะ ก็สิทำให้ต้นยางบ่เป็นหมากปานใดนะครับ โอ้ย แต่ก่อนบ่มีประสบการณ์เนาะครับ ตอนกรีดยางใหม่ๆ นะ พอใบมันหล่นแล้วก็เซากรีดเลยนะครับ ก็ปล่อยเลย ก็บ่เปิดนะครับ ทีนี้มันมาเป็นดอกติ มันมาเป็นหมากติบัดนี้ครับ แต่ละต้นนะว่าจนง่ากองไป บ่มีประสบการณ์เนาะ ถ้าเรากรีดไปเรื่อยๆ นี่ มันก็สิทำให้บ่เป็นหมากปานใดนะครับ นี่แหละครับ ต้นยางไม่มีใบเลยนะครับ